สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับ โชคลาภในเดือนมกราหกแปดนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ เราก็มาเปิดไพ่ดูกันนะ เป็นแนวทางนะครับ โอเค แหมเริ่มมาก็ได้เดทเลยทีเดียวนะ จะพูดว่าเป็นเรื่องแย่ก็ได้นะ จะพูดเป็นเรื่องดีก็ได้อีกเช่นกันนะครับ ก็บอกว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยมันเป็นหนึ่งราศีที่ มีทั้งจุดจบและก็จุดเริ่มต้นใหม่นะครับ ถือว่าเป็นการละทิ้งอดีตนะกันเนาะ อะไรที่ว่ามันแย่ๆทิ้งไว้ในปีหกเจ็ดนะ แล้วก็ก้าวต่อไปในปีหกแปดนะครับ อะไรยังไง เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ ถ้าคุณอยากจะให้มันมีโชคดีเนี่ยเข้ามาในปีหกแปดเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าเออปีนี้เนี่ยนะ คุณเองเนี่ย ก็ไปทำบุญทำกุศลเนี่ยนะ เริ่มต้นเบิกฤกษ์ปีใหม่พศใหม่เนี่ยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะ จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับนะ การงานก็จะกลับมารุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ ว่ากันอย่างนั้นเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมภ์นะครับเออชาวกุมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องการละทิ้งนะ ละทิ้งสิ่งต่างๆ สิ่งเก่าๆ สิ่งที่เป็นอดีตไปนะครับ แล้วก็เฮ้ยเติมสิ่งใหม่ๆนะ ให้มันเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะครับอ่ะเขาบอกว่าคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงล่ะ เล่นแนวไหนดี เขาบอกว่าดูว่าอะไรที่ว่ามันเป็นเรื่อง โอ้โห บางคนบอกโอ้โหไพ่ Tower มันมันไม่ใช่เลวร้ายเหรออาจารย์นะครับ เขาบอกว่าเอ่อในเรื่องของคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะเล่นอะไรที่เกี่ยวกับวัดเก่าวัดโบราณนะครับ หรือว่าในเรื่องของเอ่อ สำนักสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับให้โชคคุณในเดือนมกรานี้นะครับ ขอแค่ว่าเนี่ยคุณตั้งจิตดีๆนะ ถ้ามันบุญสัมพันธ์กันเนี่ยนะต้องบอกเลยว่ารับทรัพย์แน่นอนนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆเนาะ ไม่ต้องไปกลัวในเรื่องของไพ่ว่ามันจะออกอะไรนะ แค่เราปรับชีวิตให้มันนะลงล็อกนะครับ คุณเองก็จะได้รับทรัพย์ว่ากันอย่างนั้นนะครับ